ราชินีกุหลาบหมื่นดอก ตำนานดังจุฬาแล้วปัจจุบันก็คือคนดังที่เราทุกคนรู้จักกันดีค่ะ ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นที่มาของตำนานคนดังดาวจุฬาค่ะ เป็นหลักฐานที่ยืนยันเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดครั้งหนึ่งนะคะของจุฬาค่ะ จนเป็นที่มาของฉายา ราชินีกุหลาบหมื่นดอกค่ะ หญิงสาวที่คนรุมรักกันจนให้ดอกกุหลาบนับหมื่น ถึงกับต้องเอารถเนี่ยมาขนดอกไม้กลับบ้านเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคิดว่านิสิตจุฬาปริศนาท่านนี้คือใครคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าสืบๆต่อกันมานะคะ ในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ ว่าในมหาลัยจุฬานั้น เคยมีซุปตาจุฬาท่านหนึ่งค่ะ ได้รับกุหลาบนับหมื่นดอกค่ะ ซึ่งก็เป็นสุภาพสตรีท่านนี้ค่ะ คนดังที่เราทุกคนรู้จักกันดีค่ะ เธอคือมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นไปได้ยังไงดอกกุหลาบตั้งหมื่นดอก ก็ลองดูภาพนี้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่า กองดอกกุหลาบสูงแทบจะท่วมตัวมาดามแป้งเลยทีเดียวค่ะทำให้ confirm ได้ค่ะว่าเรื่องที่เล่าปากต่อปากกันมานั้น เป็นเรื่องที่ไม่เกินจริงค่ะ ตรงนี้นะคะมาดามแป้งเนี่ยเคยเล่าให้ฟังถึงความฮอตของเธอในสมัยนั้นนะคะ บอกว่าสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีมือถือ เวลาที่มีคนชอบเรา เขาก็จะขับรถมาดูจากคณะวิศวกรรมศาสตร์บ้าง คณะรัฐศาสตร์บ้าง แล้วว่ากันว่าค่ะคุณผู้ชมในสมัยนั้นเนี่ยความงามของมาดามแป้งทำให้หนุ่มๆทั้งในคณะแล้วก็นอกคณะเนี่ยพร้อมใจกันเปกุหลาบให้เธอโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ นั่นแหละค่ะที่มาของฉายาก็เลยเป็นที่มาของกุหลาบที่สูงท่วมเอวมหาศาลในภาพอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังเปิดเผยว่าดอกกุหลาบถูกบรรทุกโดยรถยนต์สีแดงนะคะ คือภาพนี้ค่ะ บรรจุจนเต็มคันรถค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่ารถคันเดียวเนี่ยจะบรรทุกดอกกุหลาบหมดหรือเปล่านะคะ เพราะอาจจะไม่ใช่แค่หมื่นเดียวนะคะ อาจจะ 20,000 หรือมากกว่านั้นก็ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำค่ะ ในวัยใกล้ 60 แล้วนะคะ เธอสวยขึ้นกว่าเดิมมากมายเลยทีเดียว เรียกว่าสวยวันสวยคืนไม่แผ่วเลยค่ะ แล้วถ้าไม่บอกอายุเนี่ยก็คิดว่าเลข3ปลายๆเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ความสวยของเธอค่ะ หลายท่านคงจะทราบว่าเธอเป็นผู้หญิงเก่งด้วยในประเทศไทยเลย ปัจจุบันนี้เธอเป็นประธานกรรมการบริหารเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดค่ะ และก็ยังเป็นผู้นำเข้ากระเป๋าแบรนด์เนมอย่าง Hermes นะคะ เป็นประธานสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยค่ะ พร้อมกับพ่วงตำแหน่งผู้จัดการทีม นอกจากนี้ค่ะ 18 กันยายนนะคะ ปี 2566 ที่ผ่านมา มาดามแป้งเป็นทูตให้กับองค์กรยูนิเซฟค่ะ ซึ่งก็เป็นองค์กรที่ช่วยเหลือชีวิตเด็กๆทั่วโลกเลย ซึ่งเธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตขององค์กรยูนิเซฟประเทศไทยค่ะ เป็นคนที่ 2 ต่อจากนายอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งทูตสันถวไมตรีขององค์กรยูนิเซฟประเทศไทยตั้งแต่ปี 2539 ค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ ล่าสุดนี้เธอยังได้เป็นผู้ชนะการเลือกตั้งได้คะแนนสูงสุดถึง 68 เสียงนะคะ จากทั้งหมด 73 เสียง จากการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะดำรงตำแหน่งนายกคนล่าสุดไป และที่สำคัญก็คือ เธอก็เป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยด้วย ที่มีโอกาสขึ้นดำรงตำแหน่งดังกล่าว แล้วก็ยังเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลหญิงคนแรกของเอเชีย และนายกสมาคมฟุตบอลที่เป็นผู้หญิงคนที่ 7 ของโลกเลยค่ะ เล่าเรื่องหน้าที่การงานไปแล้วนะคะ เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์นะคะ เดือนแห่งวาเลนไทน์นี้นะคะ เราก็เลยเอามุมมองความรักของมาดามแป้งมาฝากค่ะ เนื้อหานะคะได้รับการเปิดเผยจากไทยรัฐทอล์คค่ะ ออกอากาศเมื่อเดือนธันวาคม 62 นะคะ ข้อความว่าพี่คิดว่าคนเราเนี่ยเรื่องคู่เป็นเรื่องสำคัญ เป็น backup ที่สำคัญมาก พ่อแม่ก็สำคัญอย่างหนึ่ง ยกย่องแล้วก็ถูกเสมอ ลูกก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความรักที่ไร้พรมแดน แต่คู่ชีวิตเนี่ยเขาแชร์ตัวแชร์ความคิดกับเรา แม้ไม่มีความผูกพันกันทางสายเลือด แต่ก็ต้องเข้าอกเข้าใจกัน ความรักจีจ๋าเนี่ยมันชะลอลงไป แต่ว่าความเข้าใจมันก็ต้องมี และสุดท้ายต้องมีวันของเขาวันของเรา เรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ว่าทำบุญด้วยอะไรนะคะ สวยรวยเก่งแล้วที่สำคัญที่สุดค่ะ เธอมีการแบ่งปันอุทิศตัวเองเพื่อประโยชน์ของสังคมมาอย่างยาวนานด้วยนะคะ ข่าวคราวพวกนี้หาไม่ยากค่ะในโซเชียล ความงามที่เพียบพร้อมทั้งภายนอกและภายในของผู้หญิงคนนี้ค่ะ นวลพรรณล่ำซำค่ะ